ขอต้อนรับสู่สหกรณ์ลำไยกำแพงเพชร จำกัด ที่มีสถานที่ตั้งสำนักงานติดถนนพหลโยธิน สายนครสวรรค์ กำแพงเพชร ใกล้กับชุมนุมสหกรณ์การเกษตรกำแพงเพชร จำกัด ในตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สหกรณ์ลำไยกำแพงเพชร จำกัด ได้จดทะเบียนก่อตั้งและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลประเภทสหกรณ์การเกษตร เมื่อวันที่ 7 กันยายน 2547 ภายใต้การนำของคุณจุลี พุ่มพวง ประธานกรรมการดำเนินการ พร้อมด้วยคณะกรรมการและพนักงานสหกรณ์ที่ร่วมกันบริหารสหกรณ์แห่งนี้ สหกรณ์ลำไยกำแพงเพชร จำกัด ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 500 คน ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาวัสดุการเกษตร สินค้าอุปโภคบริโภค ปุ๋ยและยา บริการแก่สมาชิก ธุรกิจรวบรวมผลผลิตลำไยจากเกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ ชาวสวนผู้ปลูกลำไย หรือลำไยนอกฤดูของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งถือว่าเป็นผลไม้สำคัญอีกชนิดหนึ่งที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอยู่ในขณะนี้ สหกรณ์ยังได้ให้บริการในเรื่องอื่นๆ อีก รวมถึงสวัสดิการที่บริการแก่พี่น้องมวลสมาชิกสหกรณ์ลำไยกำแพงเพชร จำกัดแห่งนี้ สหกรณ์มีปีบัญชีสิ้นสุด ณ วันที่ 31 พฤษภาคม ของทุกๆปี ในรอบปีบัญชีที่ผ่านมา สหกรณ์ดำเนินงานมีผลกำไรสุทธิ 284,791 บาท 7 สตางค์ มีสินทรัพย์กว่า 6 ล้านบาท ทุนเรือนหุ้น 800,000 บาทเศษ ทุนสำรอง 1 ล้านบาทเศษ ทุนดำเนินงานของสหกรณ์ได้จากการระดมทุนภายใน ถือหุ้นฝากเงินของสมาชิกสหกรณ์นั่นเอง และจากการกู้ยืมจากแหล่งเงินทุนภายนอก นั่นก็คือกู้ยืมจากเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัด กรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ให้ความสนับสนุนเป็นเงินทุน ให้แก่สมาชิกสหกรณ์กู้ยืมไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพในการผลิตลำไย สหกรณ์ลำไยกำแพงเพชร จำกัดแห่งนี้ดำเนินงานประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง โดยเฉพาะด้านการรวบรวมผลผลิตลำไยจากพี่น้องมวลสมาชิกสหกรณ์ ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องชาวสวน สมาชิกผู้ปลูกลำไย โดยการรวบรวมส่งออกผ่านพ่อค้าคนกลาง ใช้ระบบและสถานที่ของสหกรณ์ในการบริหารจัดการ ภายใต้การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการฝ่ายจัดการ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้ให้การสนับสนุนเงินทุนกองทุนพัฒนาสหกรณ์ในการให้กู้ยืม ภายใต้การบริหารของนายวีระชัย เจนเจริญวงศ์ สหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร ที่ได้ให้ความสนใจประสานผลักดันให้สหกรณ์แห่งนี้ขอรับงบประมาณสนับสนุนจากงบพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ที่มีนายสุรพล วาณิชเสนี พ่อเมืองกำแพงเพชร ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดสรรงบประมาณกว่า 800,000 บาทเศษสำหรับการก่อสร้างอาคารเก็บรวบรวมผลผลิตลำไย โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคณะซึ่งประกอบด้วย ผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ สหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร และคณะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์เข้าเยี่ยมชมกิจกรรมการดำเนินงานของสหกรณ์เป็นการรวบรวมลำไยที่ใช้สถานที่ของสหกรณ์เป็นที่รวบรวม ในการรวบรวมในครั้งนี้มีพ่อค้าเอกชนได้เข้ามาร่วมกับสหกรณ์ในการรวบรวมเพื่อรวบรวมลำไยแห่งนี้ส่งออกต่างประเทศ
เป็นยอดนิยมในสังค
จากการที่พ่อเมืองกำแพงเพชรได้เข้าเยี่ยมชมกิจกรรมการดำเนินงานของสหกรณ์ลำไยกำแพงเพชร จำกัด ในครั้งนี้ พร้อมได้ให้คำแนะนำและให้กำลังใจแก่คณะกรรมการผู้บริหารงานของสหกรณ์เพื่อนำไปปรับประยุกต์ให้ก้าวหน้าทันสมัย สำหรับรองรับผลผลิตลำไยจากพี่น้องมวลสมาชิกสหกรณ์ได้สะดวกและดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นสถาบันสหกรณ์ผู้รวบรวมผลผลิตลำไยที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยแห่งหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรต่อไป
มุ่งสกุลราชาและราชินี ราชเรานี้ภักดีพระเป็นมิ่งขวัญ เมืองกำแพงเพชรจึงร่มเย็นสุขสันต์ชาวกำแพงบอกจิตขยันรักกันยิ่งเอ่ย
ปีนี้นะคะ สมาชิกของเรา ขายลำไยได้ราคาดีมากค่ะ ก็ สมาชิกเราดีใจกัน จะเกือบจะทุกท่านแล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากก็คือ ก็ฝากเกษตรกรว่า ให้เราผลิตลำไยให้ดีนะคะ คุณภาพดีส่งออก ได้ดีมากๆ เราก็มีกำไรมากค่ะ จะฝากทางภาครัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางท่านสหกรณ์จังหวัดหรือท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรกับเราอะนะคะ มีอีกหลายอย่างที่เกษตรกรต้องการความช่วยเหลือ ทุกๆอย่างเลยค่ะท่าน
เมืองที่สมบูรณ์ พูนสุขทุกครา ทรัพยากรนั้นมากมี แร่ป่าไม้ผลิตผลเกษตรก็ดี ประชากรต่างเป็นปรีสุขรีรื่นรม